เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรีร่วมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์สระบุรี ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยมีนายสมนึก อินทรชาติ กำนันตำบลหินซ้อน และนายปิยวัฒน์ เปลี่ยนสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินซ้อนเป็นผู้รับมอบ นอกจากนี้ทางคณะทีมงานยังได้มอบถุงยังชีพ ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอเสาไห้ อำเภอบ้านหม้อ อำเภอหนองโดน โดยมีนายอรรถวัฒน์ พงษ์ธนโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหม้อพัฒนานุกูล และคุณครูอุทิสา อ่วมมั่น เป็นผู้รับมอบ จากสถานการณ์ที่แม่น้ำป่าสัก และคลองชลประทานชัยนาทป่าสัก ทะลักเข้าท่วม ได้ส่งผลให้ชาวบ้านมีความเดือดร้อน และมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก การมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านในครั้งนี้ ก็ได้สร้างขวัญและก็กำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ค่ะ
ครับผมนายสมนึกอินทรชาติกำนันตำบลซ้อนนะครับก็ขอขอบพระคุณมูลนิธินะครับ ธรรมกายนะครับแล้วก็ห้างทวีกิจสระบุรีคอมเพล็กซ์นะครับแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรีนะครับ หินซ้อน ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าได้รับผลกระทบจากการ ระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับที่ท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน ตำบลซ้อนนะครับ ครัวเรือนเนี่ยก็ประมาณ ตัวเลขกลมๆก็คือ351ครัวเรือนนะครับแล้วก็พื้นที่การเกษตรเนี่ย 1,880 ไร่นะครับแล้วก็ ที่ขึ้นทะเบียนนะครับและที่ไม่ขึ้นทะเบียนอีกประมาณ 1,000 กว่าไร่รวมๆแล้วเนี่ยความเสียหายพืชไร่เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 2,000 ไร่นะครับ ประเมินค่าเสียหายเนี่ยตอนนี้ตัวเลขกลมๆก็คือประมาณ14ล้านบาทนะครับที่เสียหายไปในขณะนี้ของชาวตำบลหินซ้อน พืชผลทางการเกษตรเนี่ยนะครับน้ำได้ท่วมแล้วก็สร้างความเสียหายเช่นข้าวโพดนะครับมันสำปะหลังแล้วก็มีถั่วเขียวอะไรจำพวกนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นางอุทิสาอ่วมมั่นนะคะครูโรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูลอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ
วันนี้ได้มาช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยที่อำเภอเสาไห้อาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ รู้สึกอยากจะขอบคุณ คนที่
สนับสนุน
สนับสนุน ช่วยเหลือดูแล และผู้ที่มีส่วนทำให้เราได้มาทำความดีในครั้งนี้ค่ะก็ขอขอบคุณมูลนิธิ ธรรมกาย ศูนย์ปฏิบัติธรรม สระบุรี ห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์นะคะที่ ได้ส่งกำลังใจแรงใจ มาในครั้งนี้ทำให้เราได้มาเห็นภาพจริงๆ ภาพดีๆ ค่ะและได้มาช่วยเหลือในครั้งนี้ ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ในนามผู้ใหญ่บ้านขอกราบสวัสดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลเริงรางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ชื่อจิตรพรศรีคำก็กล่าวขอกราบขอบคุณมูลนิธิวัดธรรมกาย มูลนิธิ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรี และห้างทวีกิจคอมแพคสระบุรีที่นำสิ่งของมามอบให้แก่หมู่บ้านของเราที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วม ก็หมู่บ้านของเราก็ขอขอบคุณไว้ณที่ตรงนี้ ขอบคุณมากมายที่เข้ามาถึงจุดนี้ จุดนี้เหมือนจุดที่อยู่เกาะโดนจะว่าปล่อยเกาะก็ใช่เนาะ เพราะว่าณตอนนี้หมู่บ้านของเราก็คือนายกหมดวาระไปก็ไม่มีนายก ตำบลนี้มี7หมู่น้ำท่วม6หมู่ แต่สิ่งของที่ได้มาจะมาไม่ถึงหมู่นี้ เพราะว่าหมู่นี้อยู่ข้างในเป็นอยู่เกาะเลย แต่มองมาจากข้างนอกปากทางเข้ามาข้างใน เหมือนตรงนี้ไม่เดือดร้อน แต่ถ้าเข้ามาข้างในแล้วคุณจะรู้ว่าตรงเนี้ยเดือดร้อนมาก เพราะว่าจากหน่วยงานต่างๆที่เราขอไปเนาะเราก็ไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือ เราก็เข้าใจว่า ทุกที่ท่วมกันท่วมเหมือนกันหมด ก็เหมือนน้ำก็ท่วมไม่ทั่วถึงฝนก็ตกไม่ทั่วฟ้า หมู่ไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่ทีนี้ในนามของผู้ใหญ่ที่ได้มาก็คือขอกันจากพรรคพวกด้วยกันเนาะภาคเอกชน หมู่บ้านเรามีทั้งหมด55ครัวเรือน ก็ถามว่าตอนนี้น้ำมันเริ่มจะลงมาแล้ว ถามว่าหมู่บ้านเรายังเดือดร้อนไหมก็ยังเดือดร้อนอยู่ เพราะว่าน้ำยังลงไม่หมดที่จมก็ยังจมอยู่ ที่ลงไปแล้วก็แค่ไม่กี่ครัวเรือน แต่ณส่วนใหญ่คือเนี่ยยัง 80% อยู่เลยที่ท่วม ก็คือมิดหัวมิดคอกันนะ
นี่คือเข้าทางเดียวหมด
แล้วมันเป็นทางตันซอยตันที่เข้าออกทางเดียว
ค่ะ
เข้าไปนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ลึกเลยนะ เป็นป่าเป็นอะไรถามว่า อยากให้เข้าไปเห็นนะ แต่มันเข้ายาก เพราะเราเคยเข้าไปแจกของกับกู้ภัย ไปติดกิ่งไม้ติดสายไฟเราก็ออกไม่ได้กัน เราก็เลยให้มาที่จุดเนี่ยศูนย์รวมพลเราเนี่ย ตรงเนี้ยมีอะไรก็จะมารวมกันอยู่ตรงเนี้ยมาแจกกันอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
อยากทราบว่าผู้ใหญ่รู้สึกยังไงคะที่ทาง
ความรู้สึก
ก็รู้สึกซาบซึ้งอ่ะซาบซึ้งใจที่แบบว่าอยู่ดีๆก็เหมือนพระมาโปรดนะเนาะอย่างเงี้ยเรียกพระมาโปรดนะอยู่ดีๆมีพระเอาของมาให้
มูลนิธิ
จากที่เราไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเราจะได้รับสิ่งนี้เนาะสิ่งดีๆแบบนี้อ่ะคือพระมาโปรดจริงๆอ่ะสถานการณ์แบบเนี้ยก็ต้องขอขอบคุณเนาะมูลนิธิธรรมกายเนาะแล้วก็อะไรนะ
ศูนย์
ห้างทวีกิจคอมแพค
แล้วก็ศูนย์
แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรี ก็ต้องขอขอบคุณในว่าที่ตรงนี้ที่เข้ามาช่วยเหลือหมู่บ้านของเราเนาะก็ต้องขอขอบคุณมากมาย
ค่ะ